เปิดภาพล่าสุดหนุ่มศรราม กลายเป็นไวรัล หก ล้านวิว ส่องคอมเมนต์ แฟนคลับแห่เป็นห่วง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คลิปงานบวงสรวงละครวิญญาณแพศยา ที่ปรากฏภาพของนักแสดงชื่อดัง หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ กลายเป็นไวรัลที่มียอดเข้าชมถล่มทลายมากกว่า หก ล้านวิว โพสต์โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ระบุแคปชั่นว่า ลงซะหน่อย นานๆเจอทีโดยเป็นคลิปสั้นไม่กี่วินาที จับภาพขณะที่หนุ่มศรรามที่อยู่ในชุดพีเรียดเต็มยศ กำลังไหว้ทำพิธีบวงสรวงละครของทางช่อง แปด ในระยะที่ประชิด ทำให้มีคอมเมนต์มากมายกว่า สองพัน คอมเมนต์ โดยส่วนใหญ่บอกว่าจำแทบไม่ได้ พี่หนุ่มเปลี่ยนไปเยอะมาก บางก็บอกว่าเหมือนกับคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์ หล่อตามวัยค่ะ เป็นกันทุกคนค่ะ ตามอายุ พี่หนุ่มหล่อแบบธรรมชาติ ไม่เข้าคลินิก เพราะแกประหยัดเงินไว้ให้ลูกสาว ขณะที่แฟนๆละครบางท่านก็บอกว่าเห็นศรรามใส่ชุดนี้แล้ว นึกถึงขุนไกรในละครสายโลหิต แสดงดีมาก พระเอกในดวงใจค่ะ เหินฟ้า ตีใหญ่ นี่คือตำนานครับ พ่อขุนไกรของบ่าว และอีกหลายๆคอมเมนต์ที่แสดงความเป็นห่วงสุขภาพ และส่งกำลังใจให้ เนื่องจากทราบข่าวปัญหาชีวิตในช่วงที่ผ่านมา พร้อมทั้งชื่นชมการทำงานและการเลี้ยงลูกที่ทำได้ดีมาตลอด และอย่าลืมดูแลตัวเองด้วย อย่างไรก็ตาม บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลจากเอฟเฟกต์การแต่งหน้า เพื่อให้เข้ากับบทบาทที่ได้รับในเรื่อง รับบทเป็นเสนาบดีและเจ้าหลวง ทั้งแสงและเงา เนื่องจากหลายเสียงยืนยันว่า ตัวจริงหล่อและดูดีมาก เพราะเพิ่งเจอเมื่อปีที่แล้วนี่เอง พี่หนุ่มอาจจะถ่ายรูปไม่ขึ้น เพราะตัวจริงเขาหล่อมาก เป็นต้น